เรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ
เล่าสารโดยธนาคารออมสินนะคะในวันนี้ค่ะเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องการค้นพบกระท่างน้ำ ดอยภูคาสัตว์ชนิดใหม่ของโลกนะคะพูดคุยกับดร.ปรวีร์ พรหมโชติท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินพิเศษนะครับดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาส่วน อีกช่องทางหนึ่งคือ Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะฟังข้อมูลกันก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราข้อมูลในวันนี้ค่ะธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าธนาคารออมสินลุ้นรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีภายในวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ ฟังข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ฟัง ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าธนาคารออมสินลุ้นรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยประกาศรายชื่อผู้โชคดีภายในวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ เราฟังข้อมูลกันแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะเรามาฟังคำถามกันวันนี้ถามว่าธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษทีมช็อปชาติไทยใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าธนาคารออมสินลุ้นรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยโดยจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีภายในวันที่เท่าไหร่ค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่ะเริ่มที่ธนาคารออมสินธนาคารออมสินออกบัตรเครดิตธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซเหมาะสำหรับนักช็อปออนไลน์พร้อมกับสิทธิพิเศษให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึงหกเดือนและอุ่นใจด้วยความคุ้มครองการซื้อสินค้าออนไลน์ได้ถึง ห้าพัน บาทต่อครั้ง สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อบัตรต่อปีค่ะรับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างเดินทางสูงสุด แปด ล้านบาทนอกจากนี้ค่ะยังออกสินเชื่อบัตรเงินสด พรีมาการ์ดและ People Card ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือว่าบุคคลค้ำประกันสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศค่ะหรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้นะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.ได้จัดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเป็นครั้งที่สองนะครับเกี่ยวกับผลการคัดเลือกแนวสายทางและรูปแบบทางขึ้นและทางลงที่เหมาะสมของโครงการงานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมเศรษฐกิจการเงินและผลกระทบสิ่งแวดล้อมในโครงการทางเชื่อมต่อทางพิเศษบูรพาวิถีและถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีระยะทาง สี่ กิโลเมตรกับอีก สี่ร้อย เมตรนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ ช่วงจุดตัดทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า ถึงจุดตัดทางเลี่ยงเมืองชลบุรีส่วนที่สองนะครับโดยจะมุ่งช่วยลดการตัดกระแสการจราจรบริเวณด้านหน้านิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาการจราจรบนโครงข่ายถนนโดยรอบนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีให้สามารถรองรับปริมาณการจราจรได้อย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรทั้งระบบอย่างยั่งยืนพร้อมกับเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมเพื่อรองรับโครงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปนะครับ
ที่ประชุมกสทช.ค่ะ อนุมัติเงิน หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เพื่อสนับสนุนสถานพยาบาลของรัฐ และโรงพยาบาลภาคสนามของรัฐ เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง ต่อสู้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ โดยรวมตลอดระยะเวลาที่กสทช.เปิดยื่นขอรับการสนับสนุน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กสทช.ค่ะ ได้อนุมัติไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ด แห่ง วงเงินรวม หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ดล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ เงินสนับสนุนดังกล่าวค่ะ กสทช.ใช้เงินจากเงินกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ และงบประมาณของสำนักงาน กสทช.ที่ปรับเกลี่ยจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาใช้สนับสนุนการต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของการค้นพบกระท่างน้ำ ดอยภูคาสัตว์ชนิดใหม่ของโลกนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์ปรวีร์ พรหมโชติอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับเอ่ออาจารย์ไปเจอสัตว์ชนิดนี้ได้ยังไงครับเป็นหนึ่งในงานวิจัยหรือว่ายังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อใช่ครับผมเป็นเป็นเอ่อหนึ่งในโครงการวิจัยครับผม
ครับเป็นงานวิจัยเรื่องอะไรฮะ
อ๋อคือตอนนี้ผมกำลังศึกษาเรื่องความหลากหลายของอ่ากระท่างน้ำที่พบในประเทศไทยอยู่ครับ
ครับ ครับกระท่างนี่เป็นเป็นปกติเขาเป็นสัตว์แบบไหนอาจารย์
อ๋อกะท่างน้ำนี่อ่าถูกจัดว่าเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับก็คือเป็นเป็นญาติกับพวกของกบเขียดพวกเนี้ยครับ
อ๋อ ฮะ ครับเป็นญาติกันเลยเหรอฮะ
อ่าครับเป็นเป็นญาติกันก็คือถูกจัดอยู่ในคลาส Amphibia หรือชั้นเดียวกันครับ
อ๋อครับอ่าแล้วทำไมมันมันมีเฉพาะบางที่หรือว่ายังไงครับอาจารย์
อ๋อคือคือกะท่างน้ำเนี่ยอ่าในประเทศไทยนะครับผมก็ จะพบได้เฉพาะพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งพันเมตรขึ้นไป
หนึ่งพันเมตรขึ้นไปอืมตามท้องนาไม่มีแน่นอนหมดข่าว
ใช่ อ่า <laughs> ไม่มีแน่นอนครับหรือหรืออาจจะพบนะครับถ้ามีคนจับมาปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับแล้วมันอยู่ได้ฮะถ้าเกิดว่าคนจับมาปล่อย
อ่าอย่างในตัวอย่างนะครับแต่ก่อนเนี้ยเคยมี
ครับ
ผมผมเคยเห็นอยู่นะที่ที่อ่าตลาดนัดที่หนึ่งนะครับเอาเอาเป็นว่าไม่บอกชื่อดีกว่า
อ่าอ่าได้ครับได้ครับ
อ่าครับผมมีการนำกระท่างน้ำเนี่ยมาขาย
ฮะ
นะครับแล้วก็ใช่ครับ
เอางั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจว่าไปจับมาจากที่ไหนใช่นำมาขายปุ๊บแล้วก็จะมีอ่าคนที่นิยมเลี้ยงสัตว์แปลกอะครับผมก็จะจะนำกระท่างน้ำเนี่ยไปเลี้ยงไว้ในตู้นะครับแล้วก็เปิดแอร์ให้คือพวกเนี้ยจะอยู่ในในที่เย็นเนี่ยอยู่ได้ครับผม
ครับ โอ้โห อ๋อเย็นๆอยู่ได้ก็คือให้มันล้อกับสภาพอากาศจริงที่เขามีชีวิตอยู่ทำนองนั้น
ใช่ ใช่ครับผม
อืมครับโอ้อย่างนี้หนึ่งพันเมตรเนี่ยมัน มันจะต้องสูงระดับไหนเนี่ยอาจารย์ดอยภูคานะใช่แหละแล้วที่อื่นใกล้เคียงมีไหมฮะ
ที่อื่นที่ใกล้เคียงอ่าส่วนใหญ่ดอยดอยส่วนใหญ่ที่สูงหนึ่งพันเมตรขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติครับ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
อ๋อ อ่ามันมันจะไม่ค่อยมีมนุษย์ไปรบกวนเท่าไหร่
อ่าครับ
ทำนองนั้นนะครับแล้วอาจารย์ไปเจอได้ยังไงเนี่ย
อ๋อก็ที่มางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออ่าเล่าที่ก่อน
เอาเลยฮะเชิญเลยฮะที่มาที่ไป
ครับผมที่มาที่ไปก็คือ อ่าอาจารย์ดรวิเชษฐ์คนซื่อครับเป็นเป็นอาจารย์ที่ร่วมงานด้วยกันเนี่ยอ่าท่านเคยเห็นนะครับกระทั่งน้ำเนี่ยมีมีรายงานอยู่ที่นิตยสารฉบับหนึ่งเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้ว
ครับ เคยเห็น อืม โอ้
อ๋อยี่สิบปีที่แล้วเลยครับผม
ครับครับครับ
จากนั้นก็เหมือนอาจารย์ท่านก็เก็บความสงสัยมาเรื่อยๆจนจนถึงอ่าเรามีโอกาสละที่จะได้ลองเข้าไปสำรวจนะครับว่า
อ่า
กระท่างน้ำเนี่ยยังมีอยู่ที่ ดอยภูคานี้ไหมและถ้ามีเนี่ยจะเป็นชนิดอะไร
ครับ ครับ
นะครับก็ ก็เริ่มทำการขออนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นะครับผมเพื่อขอเข้าไปศึกษาวิจัย
ฮะ
นะครับแล้วก็ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ของทางอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มที่จะเดินสำรวจกันนะครับ
เดินเลยเหรอฮะ
เดินครับผม
อ๋อ
เพราะว่า เราต้องเดินจากบริเวณของที่รถไปถึงนะครับแล้วก็เดินไต่ไต่ขึ้นเขาไปนะครับแล้วก็ไต่ลงเขา
ครับ
เพื่อไปหาแหล่งน้ำนะครับที่
หาแหล่งน้ำอืม
ใช่ครับ กระท่างน้ำเนี่ยจะใช้ในการสืบพันธุ์ในช่วงฤดูฝน
ครับ
ครับ
ครับซึ่งมันจะต้องมีแหล่งบ่งชี้ไหมฮะว่าจะเดินไปทางไหนเพื่ออะไรแล้วก็ เอ่ออย่างอย่างจะไปแหล่งน้ำเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันต้องอยู่ริมน้ำอย่างนี้ป่ะอย่างมันต้องมีหลักการอย่างนี้ไหมฮะอาจารย์
อ๋อหลักการก็คือหนึ่งนะครับเราต้องเลือกพื้นที่ที่สูงกว่า หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
วัดเลยนะฮะ
ใช่ครับเรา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 ก็เราจะหาข้อมูลไปก่อนครับผมว่า
อ๋อครับครับครับ
บริเวณไหนของอุทยานเนี่ยมันสูงมากกว่า หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปบ้าง
อ่าหนึ่งละ
อ่าหนึ่งนะครับสองก็คือเราทำการสำรวจในช่วงฤดูฝนนะครับเป็นฤดูผสมพันธุ์
ครับ อืม
ฤดูผสมพันธุ์เนี่ยกระทั่งน้ำเนี่ยปกติถ้าอยู่นอกฤดูผสมพันธุ์เนี่ยเขาจะกระจายตัวอยู่บนบก
อ๋อครับ
หลบซ่อนครับซึ่งหายาก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็โฟกัสไปที่ว่าโอเคงั้นเราจะไปหาช่วงฤดูผสมพันธุ์ที่เขาจะมารวมตัวกันเนี่ยแอ่งน้ำครับ
อืม
สามก็คือต้องหาแอ่งน้ำที่ อ่าเป็นแอ่งน้ำนิ่งนะครับ
แอ่งน้ำนิ่งอืม
แอ่งน้ำนิ่งที่ไม่มีปลา
ไม่ใช่น้ำตกหรือว่าน้ำลำธารไม่ได้เลย
ลำธารนี่ลำธารนี่จะพบอ่าเฉพาะชนิดเดียวครับที่ชื่อกระทั่งน้ำปัญหา จะกระจายตัวอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับ
ครับอ่าแต่ว่ากระทั่งน้ำชนิดนี้หรือส่วนใหญ่ที่พบในประเทศไทยเนี่ยก็จะอยู่ในแอ่งน้ำนิ่ง
นิ่งมันจะนิ่งยังไงอาจารย์ในป่ามันหมายถึง
นิ่ง
มัน
เหมือนลักษณะคล้ายๆกับเป็นอ่าเป็นแบบแอ่งน้ำขังนะครับหรือว่าจะเป็นหนองน้ำอย่างเงี้ยครับผม
ธรรมชาติแอ่งน้ำธรรมชาติป่ะฮะ อ๋อ คล้ายๆยุงลายไหมฮะ
อ๋อถ้ายุงลายยุงลายนั่นมันมันจะเป็นแบบแอ่งน้ำแบบเหมือนฝนตกมาแล้วก็เกิดน้ำขังเล็กๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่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 
อันนั้นน่ะยุงยุงลายสามารถไปวางไข่ได้
อ่าใช่ครับแล้วเนี่ย
ส่วนกระทั่งน้ำเนี่ยอาจจะต้องใช้ ใช้แอ่งน้ำที่มีขนาดใหญ่แล้วก็จะมีพืชน้ำ
อ๋อ
หรือว่าเศษซากเนี่ยปกคลุมเพื่อให้ตัวเขาเนี่ยสามารถหลบซ่อนได้
ก็อาจจะอยู่ใกล้ๆลำธารหรืออะไรทำนองนี้ที่บางครั้งน้ำท่วมถึงอะไรทำนองเนี้ยนะฮะอาจารย์
ใช่ครับผม
อืมอืมครับครับแล้วแล้วยังไงต่อฮะเชิญนะ
ครับก็ เราก็ ตีวงแคบลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนั้นเนี่ยที่เดินสำรวจกันก็มีการถกเถียงกับเจ้าหน้าที่นิดหน่อยนะครับว่าคือเจ้าหน้าที่เนี่ยมีบางท่านเนี่ยเคยเจอแต่ว่าเขาเจอบนบก
ครับ ครับ ทำไมฮะ หน้าไหนอะ
เจอกระทั่งน้ำบนบกเขาไม่ได้ระบุครับว่าหน้าไหน
อ๋อครับ
อ่าเขาก็บอกว่าเนี่ยบางทีไปพลิกขอนไม้ก็เจออยู่ใต้ขอนไม้ที่มันชื้นๆนะครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงฤดูฝนไงเราก็เถียงว่าเฮ้ยมันมันต้องลงน้ำพี่พี่ไปหาแบบแอ่งน้ำให้ผมดีกว่าอะไรเงี้ยมาพลิกหาบนบกมันหายากอะไรประมาณนี้ครับ
ฮะ อ๋อก็ อ่าคงเรียกเป็นการแลกเปลี่ยนทางวิชาการนะอาจารย์
ใช่ใช่เขามีการแบบ อ่า
ดีเบตกันหน่อยดีเบตกันหน่อย
นั่นแหละครับ ถกเถียงนิดหน่อยครับผม
<laughs> ครับ
อ่าสุดท้ายสุดท้ายเราเราก็ยืนกรานว่าโอเคนะผมขอเหอะแอ่งน้ำพี่หาให้ผมหน่อย
แล้วไงต่อฮะ กับ อ่า
ไหนก็มีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งครับเหมือนกับว่าอ่าเขาเพิ่งเดินสำรวจ บริเวณนั้นเนี่ยไปเมื่อเหมือนอาทิตย์ที่แล้วก่อนที่จะเจอเนี่ยครับ
กับ กับ
ก็เขาพบว่ามันมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ประมาณสักสองร้อยตารางเมตร
โอ้ใหญ่นะ
อยู่ในหุบเขาเลยอ่ะอยู่ในหุบเลยนะครับผม
อ๋อ
ผมก็เลยขอให้ พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำทางไปตรงนั้น
กับ
ครับพอนำทางไปปุ๊บเราก็เจอโอ้เป็นแอ่งน้ำที่สวยมากครับคือ
อืม
มีหญ้าขึ้นมามีที่หลบซ่อนตัว และมีก้อนหินขนาดใหญ่เลยนะครับวางอยู่ในกลางแอ่งน้ำนั่นเลย
ฮะ กับ
อ่าเราก็เดินเข้าไปสำรวจกันก็พบว่าเจอไข่
ไข่อืม
ไข่ของกะท่างน้ำใช่ครับ มันมีลักษณะคล้ายกับเป็นวุ้นนะครับผม
ครับ
อ่า
อ๋อไม่ใช่เปลือกแข็งนะฮะ
ติดอยู่กับหินมาไม่ใช่เปลือกแข็งครับถ้าเป็นไข่ที่มีเปลือกแข็งเนี่ยจะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมบางชนิด
ครับ อ๋อมันก็คล้ายๆไข่กบไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับคล้ายๆกัน
อ๋อครับครับครับ
ครับผมอ่าแต่ว่าไข่กบกบส่วนใหญ่มันจะวางไข่ในน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนกะท่างน้ำชนิดนี้เนี่ยวางไข่อยู่บนบกซึ่ง
บนบกอืม
อ่าวางติดกับก้อนหินที่ที่อยู่กลางน้ำอะครับผม
อ๋อครับครับ
อ่าแล้วสักพักเราก็อ่าเห็นไข่ละใจชื้นละ มีแน่ๆเจอแน่ๆนะครับอ่าแล้วก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งชื่ออาจารย์พนุพงศ์เนี่ยก็ช้อนมือลงไปในน้ำ
อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วก็หยิบตัวกะท่างน้ำขึ้นมา
เจอตัวเลยฮะ
เจอตัวเลยครับผม้
โอ
พอตอนนั้นพอเจอปุ๊บก็ ดีใจนะครับ
ดีใจอืม
ดีใจมากเพราะว่าเดินมาเหนื่อยครับ
โอ้
สามสี่ชั่วโมง
แน่ ใครใครไม่เคยเดินป่าไม่รู้อะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เดินเหนื่อยแทบตายมาถึงจุดหมายถ้าไม่มีอะไรเลยนี่ก็เหนื่อยต่อไปฮะ
ใช่ครับ
ครับแล้วตอนนั้นพอพอเจอปุ๊บแล้วไงต่อฮะ
พอเจอปุ๊บก็อ่าผมก็เริ่มสังเกตครับว่า พอกะท่างน้ำแต่ละชนิดที่พบในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะเฉพาะตัวยกตัวอย่างเช่นมีสีหรือว่ามีลักษณะของสันบนหัวที่แตกต่างกัน
อ๋อ
ซึ่งผมพบว่ากะท่างน้ำจากดอยภูคาตัวนี้เนี่ย มันมีสันกลางหัวนะครับที่มีลักษณะยาวเรียว แล้วก็มีมันมีลักษณะของสันที่เป็นแฉกรูปตัววีอยู่กลางหัวครับผม
ครับ
ซึ่งมันไม่พบในกะท่างน้ำชนิดที่เหลือ
ทั่วไปไม่ไม่ใช่ทั่วไปประทานโทษคือ
หมายถึงว่าที่พบในประเทศไทยชนิดอื่น
อ่าเพราะมันจะมีเอ่ออะไรล่ะหลายๆที่ใช่ไหมฮะอยู่ละคนละดอยกันนะพูดง่ายๆอ๋อของดอยภูคาเขาจะมีลักษณะเฉพาะของเขาอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับ ครับนี่คือลักษณะเฉพาะครับผม
ครับครับแล้วแล้วอาจารย์ทราบได้ยังไงอะเป็นชนิดใหม่ของโลกหรือยังไง
อ๋อก็หลังจากที่เราสังเกตเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องทำการพิสูจน์นะครับโดยใช้การวัดค่าสัดส่วนต่างๆของของตัว
ครับ จับมันมาวัดเลยฮะ
ยกตัวอย่างเช่นครับจับมาวัด เช่นความกว้างของหัวความยาวของหัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับจากนั้นก็
ครับ ครับ
ตรวจนะครับข้อมูลทางพันธุกรรม
อืม
โดยใช้เนื้อเยื่อบริเวณปลายหาง ครับก็คือ
ครับ
ตรวจตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับพูดง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาเทียบกับกะท่างน้ำชนิดอื่นๆที่มีรายงานมาก่อนหน้า
ครับ
ครับก็สุดท้ายเราก็พบว่ามันมีความแตกต่างกันถึงระดับที่เป็นชนิดใหม่
อืม
ครับผม
อาจารย์เคยเจอมาก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อหมายถึงชนิดอื่นๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้ผมดูจากงานวิจัยของสวทชนะ
อ๋อใช่ครับผม
มีข้อมูลอยู่อ๋อแถวแดนลาวแถวถนนธงชัยผีปันน้ำแต่อันนี้เป็นเป็นที่จังหวัดดอยภูคาจังหวัดน่านซึ่งคนละที่กัน
ครับ อยู่คนละที่กันอยู่คนละเทือกครับ
ครับ อ๋อแสดงว่าเขาเขาใครเขามันเลยงั้นเหรอ
อ่าก็ ครับมีความเป็นไปได้เพราะว่าแต่ละเทือกเขาเนี่ย
มีความเป็นไปได้ มันไกลนะฮะ
ครับแต่ละเทือกเขามันก็จะมีมียอดเขาใช่ไหมครับยอดเขาอ่าที่ที่แยกจากกัน
ใช่ครับ
ดังนั้นมันก็จะมีโอกาสที่ประชากรของแต่ละเทือกเขาเนี่ยมันไม่สามารถไปหากันได้นะครับก็เกิดเกิดการสะสมของความแตกต่างไปเรื่อยๆจนอาจเกิดเป็นชนิดใหม่เกิดขึ้น
อืม อ๋อครับอ้าวแล้วอย่างนี้เวลาเรารู้ว่าเป็นชนิดใหม่ของโลกปุ๊บเนี่ยมันมันโดยหลักการทางวิชาการต้องทำยังไงต่อฮะ
หลักการทางวิชาการก็คือเราต้องเขียนนะครับเขียนบทความวิจัยขึ้นมา
ครับ
นะครับเขียนบทความวิจัยขึ้นมาแล้วก็ ส่งไปยังวารสารนะครับวารสาร ในระดับนานาชาตินะครับที่ที่ได้รับการยอมรับ
ครับ
จากนั้นเมื่อวารสาร วารสารเนี่ยก็จะมีรีวิวเวอร์หรือว่าผู้อ่านบทความ
ครับ
ครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆของโลกอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าครับ
ก็จะอ่านว่างานของเราเนี่ยเชื่อถือได้ไหม
อ่า
จำนวนตัวอย่างพอไหม
เหมือนกับที่เราเคยเจอมาหรือเปล่าเนาะอะไรตอนเนี้ยนะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น ใช่ครับแล้วเขาก็จะคอมเมนต์มาจากนั้นเราก็นำมาปรับแก้นะครับผมสุดท้ายพอ
อืม ครับ อ๋อ
วารสารนี้ ยอมรับบทความเราเขาก็จะตีพิมพ์ออกมา
ครับ
นะครับก็ถือว่า ถือว่าเป็นทางการ
เป็นทางการแสดงว่ามันจะต้องมีจุดที่มันเหมือนแล้วก็แตกต่างกันเรายอมรับได้กี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์
จุดที่เหมือนและแตกต่างกัน
มันถึงจะเป็นพันธุ์ใหม่ได้อย่างเช่นถ้าเป็นเอ่ออะไรล่ะเอาเป็นดอยเนี่ยดอย สมมุติว่าผมเป็นนักวิจัยคนหนึ่งไปเจอเข้ากระทั่งเหมือนกันแต่ว่าเอาล่ะมันอาจจะมีลักษณะใกล้เคียงกันอันนี้มันจะเป็นอะไรจะเป็นตัวชี้วัดอาจารย์
ครับ ครับ อ๋อตัวชี้วัด
ดี เอ็นเอฮะ
อ่าใช่ครับใช้ทั้ง ดี เอ็น เอ ด้วยแล้วก็ทั้งทางลักษณะทางสันฐานช่วยประกอบกันในการชี้วัดครับผม
อ๋อ ครับถ้ามันมีความต่างกันก็ถือว่าใช่แล้ว
ครับ
ต้องต่างกันในเขาเรียกอะไรอะใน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 กลุ่มเดียวกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือคือแต่ละอ่าแต่ละแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีมีกฎเกณฑ์
ทุกตัวมีเหมือนกันหมด ครับ
เฉพาะนะครับว่า
ครับ
ต้องต้องเข้าถึงเกณฑ์ เท่านี้เท่านี้ถึงจะจะบอกว่ามันคือแตกต่างในระดับของชนิด
อ๋อ เออไม่ใช่แล้วมันไม่ได้แปลว่าไปเจอตัวเดียวแล้วมันบังเอิญมันพิการขึ้นมามันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาแล้วบอกเป็นพันธุ์ใหม่อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อืม
อย่างน้อยตัวอย่างเนี่ยต้องมีในการบรรยายลักษณะชนิดใหม่อย่างน้อยต้องมีสาม
ครับ
สามตัวอย่างน้อยต้องมีสามตัวเพราะว่าเพื่อลดความผันแปรนะครับของตัวคือว่าตัวนี้อาจจะผิดปกติไป
คือ สามตัวอืม อ๋อ ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผม
ครับแสดงว่าจำนวนปริมาณกระท่างหรือว่าชนิดของกระท่างในโลกนี้มันก็มีเยอะเลยฮะฟังอาจารย์พูดแล้วเนี่ย
กระทั่งน้ำที่เป็นในสกุลนี้นะครับผมมีทั้งหมดเนี่ยรวมของของชนิดล่าสุดไปก็คือดอยภูคาเนี่ยนะครับก็มียี่สิบเก้าชนิด
ครับ ฮะ อันนี้เฉพาะในประเทศไทยหรือว่าไงฮะ
ในประเทศไทยมีอ่าชนิด มีแค่ห้าชนิดครับ
ห้าชนิดนอกนั้นแหละครับ
นอกนั้นนอกนั้นนี่มันจะกระจายตัวอยู่ในในเอเชียเนี่ยนะครับผม
อ๋อในเอเชียไม่ได้ไปแถบอเมริกาอะไรพวกนี้หรือหรือยังไม่มี
อ่าไม่มีครับไม่ไม่ไม่ถึงครับหมายถึงว่าในสกุลนี้นะครับ
อ๋อเลยฮะมันมันไม่
แต่ อย่างจีนอ่าเวียดนามพม่า
ครับครับ
ลาว ครับ
แถบนี้ใช้คำนี้ได้ไหมฮะแถบนี้
ได้ครับได้ครับ
แสดงว่าเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นหรือเปล่าอาจารย์
อ่าก็สามารถใช้ได้ครับผม
เพราะยังไม่มีการยืนยันจากอเมริกาโดยเฉพาะไอ้แถบบราซิลบราซิลอะไรพวกนี้ยังไม่มียังไม่มา
อ๋อไม่มีครับผมครับ
ยังไม่มีอืมจริงๆมันควรจะมีไหมอาจารย์
อ่ามันถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Himalayan newt นะครับก็คือเหมือนกับว่ามาพร้อมกับเทือกเขาหิมาลัยซึ่งมันก็คืออยู่ในโซนของเอเชีย
ฮะ โอ้โหมันก็ต้องย้อนกลับไปสมัยดึกดำบรรพ์เลยนะฟังดูแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ฮะเพราะว่ามันเมื่อก่อนมันคนละทวีปกันเลยซึ่งแน่นอนว่าสัตว์แต่ละทวีปอาจจะถ้าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เนี่ยหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้
ครับ
โอ้โหอันนี้เรื่องยาวแล้วนะอาจารย์ฟังดูแล้วเนี่ยทำไมอาจารย์ทำไมอาจารย์สนใจเรื่องนี้เพราะอะไรฮะ
ทำไมเหรอครับอ่าจุดเริ่มต้นก็คือผมผมเรียนภาควิชาชีววิทยาตั้งแต่สมอ่าสมัยปริญญาตรีนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือมีมีความชอบเรื่องของสัตว์อยู่แล้ว
อืม
ครับแล้วก็ตอนนั้นก็เอ้เราก็สนใจเรื่องของการอ่าศาสตร์ของอนุกรมวิธานศาสตร์ของการจัดจำแนกชนิดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เราก็เลยได้มารู้จักกับตัวกระท่างน้ำซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ฮะ
ยังถูกบรรยายว่าเป็นแค่ชนิดเดียวในประเทศไทยอยู่เลย
อ๋อ
ครับโดยที่ทางเหนือและทางอีสานเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาที่ต่างกัน
ครับ
แต่ทำไม ถึงยังบันทึกว่าเป็นแค่ชนิดเดียว
สงสัย
ตอนนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นใช่ครับ
อ๋อเกิดจากความสงสัยก็เลยต้องหาคำตอบซะหน่อยหนึ่ง
เกิดจากความสงสัยใช่ครับก็เลยยาวมาถึงตอนนี้เลยครับ
ดีฮะเดี๋ยวคงได้เจอพันธุ์ใหม่ๆอยู่นะครับอาจารย์
อ่าคาดหวังครับเพราะว่าภูเขาในประเทศไทยเนี่ยยังมีจุดที่สูงกว่าพันเมตรอีกเยอะเลยครับผม
คาดหวังอืม ใช่ฮะใช่ใช่อ่ะฝากไว้เดี๋ยวไงมีโอกาสคุยกันใหม่นะครับอาจารย์ครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ปรวีร์ พรหมโชติอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับหน้าตาเขาเนี่ยคุณจรุพันธ์บอกไงน่าเกลียด <laughs> แต่มันเป็นพันธุ์ใหม่
ก็มันก็ดูแปลกๆดีค่ะ
มันดูแปลกๆใช่นะครับก็ก็คงไม่กล้าจับแล้วฮะหน้าตาคล้ายๆกบคล้ายเขียดนี่แหละพูดง่ายเพียงแต่ว่าเขาอยู่ในป่ามานานแล้วก็ฟังที่อาจารย์พูดแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
โอกาสที่เราจะเจอตามท้องถนนนี่คงยากตามท้องนานี่คงยากต้องไปดอยภูคานะครับ
ต้องในพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้น
อ่าเฉพาะของเขาเท่านั้นนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับคุณจรุพันธ์ครับ
ค่ะ ค่ะ ในท้ายนี้เฉลยคำถามกันนะคะ วันนี้ที่ทางรายการถามไว้คือ ธนาคารออมสินค่ะ จัดกิจกรรมพิเศษ ทีมช็อปชาติไทย ใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าธนาคารออมสิน ลุ้นรางวัลท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ โดยจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีภายในวันที่เท่าไหร่ คำตอบคือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีนะครับวันพรุ่งนี้ครับกลับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ